วัดรอบเอวกันนะคะ เฮ้ย ตึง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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเราจะมาตามคอนเซปต์เสื้อเดียเลยค่ะ นี่ก็คือ More Self Love นะคะ รักตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำ challenge ที่เดียมั่นใจเลยว่าหลายๆคนอ่ะเคยทำแน่นอนนะคะ แล้วเดียก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบ่อยครั้งนะ แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยค่ะ นั่นก็คือ challenge ของการลดน้ำหนักนะคะทุกคนค่ะ คือรู้สึกว่าแบบเออไม่ไหวกับตัวเองแล้วอะตัวเองกินเก่งมากๆแล้วก็จะไปเที่ยวด้วยไงก็เลยรู้สึกว่าลดน้ำหนักก่อนไปเที่ยวละกันเสริมความมั่นใจให้กับตัวเอง ก็คือเป็นแบบว่า more self love อะไรแบบนี้นะจ๊ะ โดยใน สาม วันนี้นะคะ ที่เราจะทำการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนกันเนี่ยนะคะ เดียจะใช้วิธีการทำ IF ค่ะ เขาก็จะย่อมาจาก intermittent fasting ซึ่งมันคือการกินอาหารในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ IF เขามีหลากหลายแบบมากๆนะคะทุกคน แต่ว่าเดียจะเลือกวิธีการกินแบบ แปด ต่อ สิบหก หมายความว่าเราจะกินได้ภายใน แปด ชั่วโมงเท่านั้น และหลังจาก แปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะห้ามเอาอะไรเข้าพุงเราเลยนะคะ ทุกคน นอกจากน้ำเปล่านะ และเราต้องการที่จะเห็นผลชัดเจนจริง ๆนะคะ เดียก็จะทำควบคู่กับการลดปริมาณอาหาร แล้วก็การออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ เอาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นสายออกกำลังกาย ดังนั้นเนี่ยการที่เราออกกำลังกายหนักๆเดี๋ยวร่างกายมันจะหักโหมจนเกินไปนะคะ เดียก็เลยเลือกออกกำลังกายเพียงแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะ โดยเราจะแบ่ง part ค่ะทุกคนค่ะ ก็คือช่วงเช้าครึ่งชั่วโมงแล้วก็ช่วงเย็นครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ร่างกายมันได้เผาผลาญบ้างนะคะ และคลิปนี้นะคะ ด้วยความที่เราก็ค่อนข้างหักโหมในระดับหนึ่งนะคะ เดียก็จะต้องมีการติดตามแล้วก็เช็คสุขภาพของเดียควบคู่ไปด้วยนะคะ ด้วยนาฬิกาสมาร์ทวอทช์เรือนนี้เลยค่ะ Xiaomi Smart Band เจ็ด นะคะ เป็นสมาร์ทวอทช์ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆที่สำคัญก็คือฟังก์ชันครบแล้วก็ราคาจับต้องได้ค่ะ ก็เดี๋ยวใน สาม วันนี้นะคะ เราจะใช้ Xiaomi Smart Band เจ็ด มาติดตามสุขภาพของเดียกันนะคะ มาใช้ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างให้เพื่อน ๆ เห็นด้วยละกันเนาะเผื่อว่าจะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจให้กับใครที่กำลังจะมองหาสมาร์ทวอทช์สักเรือนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ งั้นก่อนที่เราจะทำการลดน้ำหนักในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการวัดรอบพุง เอ้ย วัดรอบเอวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันก่อนเลยดีกว่าปะ สี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาวัดตรงสะดือกันก่อนนะคะ ว่าตรงบริเวณสะดือเราประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้นะคะ ระยะสะดือเดียนะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เนาะ เดี๋ยวเอาใต้ด้วยละกัน เพราะแบบใหญ่จริงๆ สามสิบเอ็ด นะคะ ใต้สะดือเดีย สามสิบเอ็ด นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำการอาบน้ำแล้วก็กินข้าวกันเนี่ยนะคะ เดียกะว่าเดียจะไปยืดเส้นยืดสายกันซะหน่อยอ่ รู้สึกไม่ใช่ตัวเองเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คสุขภาพนะคะ ด้วย Xiaomi Smart Band เจ็ด กันเนาะเดียจะบอกว่าทำงานง่ายมากนะคะ เวลาเพื่อนๆทำงานเนี่ยก็แค่ทำการปัดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีฟังก์ชันนะคะ ให้เพื่อนๆทำการเลือกหลายฟังก์ชันมากๆเลยนะคะ ก็สามารถทำการวัดพวกแบบอัตราการเต้นของหัวใจ หรือว่าปริมาณออกซิเจนในเลือดได้นะคะ หรือว่าถ้าใครกลัวว่าแบบเฮ้ยระหว่างวันอะปริมาณออกซิเจนของเรามันจะต่ำกว่าเกณฑ์ปกติหรือเปล่านะคะ หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราอะมันจะสูงหรือต่ำกว่าเกณฑ์ปกติหรือเปล่าเนี่ยเราก็สามารถทำการเซตในแอปพลิเคชัน Mi Fitness ได้นะคะ ให้เขาทำการติดตามหรือว่าแจ้งเตือนปริมาณออกซิเจนที่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจที่สูงหรือต่ำกว่าเกณฑ์ปกติได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายตามคุณอิมมี่วองกันนะคะ เป็นคลิปที่เดียเคยออกเมื่อนานมากๆแล้ว แล้วเดียจำได้ว่าท่ามันไม่ยาก แล้วก็มันไม่มีการกระโดดด้วย ก็เลยคิดว่าหลายๆคนนะก็น่าจะออกกันได้แน่นอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดียแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเดียด้วยละกันเนาะเขาจะเป็นการออกกำลังกายแบบ HIIT ค่ะ ก็คือย่อมาจาก High Intensity Interval Training นะคะ เป็นการออกกำลังกายแบบหนักสลับเบาในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ มันก็จะมีจังหวะให้เราได้แบบเออมีเวลาพักอะไรแบบนี้แล้วเดียรู้สึกว่าเออมันไม่น่าเหนื่อยจนเกินไปด้วยนะ
Full body fat burn, working our arms, back,
เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ ตอนที่เราออกกำลังกายไปเนี่ยนะคะ ก็นี่เลยเดี๋ยวโชว์ให้ดู ก็ใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณ สามสิบสอง นาทีนะคะ แล้วก็เสียแคลอรี่ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แคลนะคะ แล้วก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจก็อยู่ที่ราวๆตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หรือถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะย้อนกลับมาดูประวัติการออกกำลังกายของตัวเองในแต่ละวัน ก็สามารถเลือกฟังก์ชันประวัติการออกกำลังกายได้เลยนะคะ และพอทำการปัดลงนะคะ เขาก็ยังมีสรุปในเรื่องของระยะเวลาแต่ละ step ด้วยนะ รวมไปถึงในเรื่องของการบอกผลการฝึกของเราด้วยนะคะ เป็นสมาร์ทวอทช์ที่เหมาะมากสำหรับใครที่แบบว่าออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าใครที่ต้องการจะหันมาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเขามีหมวดหมู่การออกกำลังกายให้เราเลือกกว่า หนึ่งร้อยสิบ หมวดหมู่เลยค่ะทุกคน หมวดกีฬาทางน้ำเขาก็มีให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแล่นเรือ พายเรือ เรือมังกร พายเรือคายัก ดำน้ำดูปะการัง ครบจริงๆ มื้อแรกของวันนี้นะคะทุกคน อาหารอันแสนน้อยนิดของเรา ขนมปังโฮลวีตนะคะ กับไข่หนึ่งฟองนะคะแล้วคือด้วยความที่เดียเป็นคนที่แบบไม่สามารถกินอะไรที่ไม่ปรุงได้อะค่ะทุกคนเดียก็เลยขอราดน้ำสลัดผัดกับเนยนิดนึงด้วยเพราะไม่งั้นนะคือเดียแบบกินไม่ได้จริงๆ กินคู่กับอเมริกาโน่นะคะ ไม่ใส่น้ำตาลเนาะหรือว่าถ้าใครไม่กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเดียว่าก็กินพวกแบบชาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ไม่ใช่ชานมไข่มุกนะคะทุกคนแบบชาใสอาจจะบีบน้ำมะนาวหน่อยให้มันแบบเออไม่ได้จืดจนเกินไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ ตอนนี้นะคะก็เป็นระยะเวลาประมาณเที่ยงนะคะ ทุกคนค่ะก็ระหว่างที่รอมื้อที่สองเนี่ยนะคะเดี๋ยวว่าเดียจะนั่งเคลียร์งานก่อนเพราะตอนนี้คืองานเยอะมากเลยค่ะทุกคนเออแล้วเดียจะบอกว่าอย่างใครเนี่ยนะคะ ที่ต้องทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆเหมือนกับเดียเดียว่าฟังก์ชันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนั่นก็คือฟังก์ชันการแจ้งเตือนนั่งนานนะคะทุกคนซึ่ง Xiaomi Smart Band เจ็ดเนี่ยเขาก็สามารถทำการเซตผ่านแอปพลิเคชัน Mi Fitness ยังสามารถเซตพวกการแจ้งเตือนต่างๆได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Instagram รวมไปถึงการรับสายคนโทรเข้าเนี่ยนะคะก็สามารถกดรับสายผ่านทางสมาร์ทวอทช์ได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะทั้งตัวแอปพลิเคชันและตัวสมาร์ทวอทช์เนี่ยคือยังสามารถทำการปรับภาษาได้ด้วยนะ คือถ้าใครไม่อยากใช้ภาษาไทยเนี่ยนะคะ ก็ปรับไปเป็นภาษาอังกฤษได้เหมือนกัน แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เดียรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะน่าจะชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Always on Display ค่ะ ตัว Smart Watch เนี่ยเขาจะทำการโชว์หน้าปัดให้เราตลอดเวลานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเดียว่ามันตอบโจทย์มากในบางสถานการณ์ อย่างเช่นว่าแบบบางทีเราทำการเรียนหนังสืออยู่ หรือว่าเราทำการประชุมอยู่แล้วเวลามันใกล้หมดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากกลับบ้านแล้วอ่ะคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะปวดหัวแล้วอ่ะการที่เราจะโชว์นาฬิกาขึ้นมาดูแบบเนี้ยมันก็ดูเป็นอะไรที่แอบจะเสียมารยาทนิดนึง ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเซต always on display ได้นะคะ เราก็แค่ทำการชำเลืองตามองแบบนี้ค่ะ เราก็เห็นเวลาแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตัวหน้าปัดของ Smart Watch อันเนี้ยนะคะเขาเป็นแบบ AMOLED ด้วย ภาพมันก็จะมีความคมชัดมากๆนะคะ แล้วเดียว่าขนาดกำลังดีด้วยอ่ะเป็นขนาดที่แบบสามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และที่สำคัญคือน้ำหนักเบามาก ขอพูดนิดนึงนะ คืออันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เดียรู้สึกว่าเดียชอบมากเลยอะแล้วเดียว่ามันตอบโจทย์มากสำหรับใครที่เป็นสายขี้ลืมเหมือนกับเดีย อย่างโทรศัพท์เดียหายไปประมาณ สี่ห้า เครื่องแล้วนะเขามีฟังก์ชันที่สามารถทำการค้นหาโทรศัพท์ของเราได้ด้วย เลื่อนหาคำว่าค้นหาโทรศัพท์ของฉันค่ะ มื้อที่สองของวันนี้นะคะทุกคนเดียกินเป็นอกไก่นะคะเดียซื้อมาจากเซเว่นนะคะกิโลแคลอรี่เนี่ยก็แค่หนึ่งร้อยแคลเองเนาะมีพวกผักสดนะคะแล้วก็ผักต้มด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้แต่จริงๆผักอ่ะเดียก็เอาจากที่ตู้เย็นเดียมีอะนะคะพอดีมันเหลือๆเดียก็เอามา mix กันนะคะก็จะกินคู่กับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับมื้อเย็นในวันนี้นะคะทุกคนนี่มื้อที่สามของเรานะคะจะกินเป็นแอปเปิลเขียวสองลูกนะคะก็เดี๋ยวเดียขอตัวไปกินแอปเปิลอันแสนน้อยนิดของเดียก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันวันพรุ่งนี้จ้ะ ตื่นมาเนี่ยคือถ้าถามว่าหิวไหม ฉันตอบเลยว่ามาก คือจริงๆอ่ะสำหรับสูตรที่เรามาทำการลดความอ้วนในครั้งนี้นะคะสำหรับเดียเดียรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนคือถ้าให้พูดถึงระดับความยากเนี่ยเดียให้อยู่ระดับแบบง่ายไปจนถึงกลางละกันเดียว่าเคล็ดลับอันเนี้ยคือมันเป็นเคล็ดลับที่ช่วยได้จริงๆก็คือเราจะต้องไม่ออกไปไหนค่ะทุกคนค่ะอยู่แต่บ้านแล้วก็พยายามให้ตู้เย็นเรามันไม่ค่อยมีอะไรกินไว้อะอันเนี้ยเดียว่าเป็นทางออกที่ดีนะแล้วก็อีกข้อนึงเลยก็คือเราพยายามหาอะไรทำละกันคือเราอย่าปล่อยให้สมองมันว่างอะไม่งั้นเราอาจจะเผลอหยิบโทรศัพท์มาสั่ง ไลน์ แมน โรบินฮูด แกร็บกินก็ได้นะแล้วก็เมื่อกี้นะคะทุกคนเดียนอนดูผลการประเมินการนอนหลับของเดียในอาทิตย์นี้นะคะว่าแบบเออการนอนหลับของเดียเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเดียรู้สึกว่าเออมันเป็นประโยชน์นะทุกคนเพราะว่ามันทำให้เรารู้เลยว่าแบบในวันนี้เรามีสภาวะการหลับลึกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะหลับตื้นเท่าไหร่มันจะเป็นคำตอบให้กับเราได้ว่าเฮ้ยทำไมบางวันเรานอนเยอะนะแต่ทำไมตื่นมาแล้วเรายังง่วงนอนอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบหลับลึกน้อยมากนะคะแล้วเราก็อาจจะมีสภาวะแบบตื่นกลางดึกแล้วก็ณปัจจุบันนะคะคนอ่ะมีสภาวะการหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเราสามารถนำเอาข้อมูลพวกนี้มาเป็นการประเมินเบื้องต้นให้กับเราได้สำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนก็คือก่อนที่เราจะไปทำการหาอะไรกินแล้วก็อาบน้ำกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเอ็กซ์ไซส์กันก่อนเลยดีกว่าปะ
Exercise. Squat down until thighs are parallel to the side abs. One. Now just hold it here. Squat lower. Try to get your thighs almost.
เหยาะเมกกี้ลงไปหน่อยนะคะให้มันมีรสชาตินิดนึงกับพริกไทยเนาะเดียจะกินเป็นขนมปังนะคะแล้วก็ไข่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้เดียจะทำเป็นไข่ดาวเนาะแล้วก็กินกับอเมริกาโน่เย็นเหมือนเดิมจ้า ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองสิบหกนะคะนี่ทุกคนดูหน้าปัดเดียน่ารักไหมเออน่ารักเนาะเดียจะบอกว่าอย่าง Xiaomi Smart Band เจ็ดอะค่ะเขามีหน้าปัดนะคะให้เราทำการปรับแต่งเนี่ยเป็นร้อยแบบเลยนะคะทุกคนซึ่งเรานะคะก็สามารถไปทำการ create หรือว่าปรับหน้าปัดนะคะผ่านทาง Mi Fitness เลยค่ะเพื่อนๆดูอันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ารักเฮ้ยอันนี้ก็เท่อะเป็นรูปโลกขยับได้ด้วยก็สำหรับมื้อนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะกินอกไก่คู่กับผักนะคะซึ่งผักในที่นี้จะเป็นผักสดหรือว่าผักต้มก็ได้นะเดี๋ยวเดียไปรื้อตู้เย็นก่อนละกันนะคะว่าในตู้เย็นเดียมีผักอะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวมากินคู่กับน้ำสลัดเหมือนเดิมเลยค่ะ อืม อันเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่เดียรู้สึกว่ามันเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการที่จะแบบฟิตร่างกายหรือว่าหันมาดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าเขามีฟังก์ชัน วี โอ ทู Max ด้วยนะ เขาจะเป็นตัวบ่งบอกความฟิตของร่างกายได้ค่ะ กล่าวง่ายๆเลยก็คือคนที่มีค่า วี โอ ทู Max สูงนะคะ ก็คือคนที่ออกกำลังกายได้ทนหรือว่าอึดกว่าคนที่มีค่า วี โอ ทู Max ต่ำนั่นเอง ซึ่งไอ้ค่า วี โอ ทู Max ของแต่ละคนเนี่ยนะคะ เราสามารถทำการเพิ่มขึ้นได้นะคะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายเนาะ อย่างเช่นว่าตอนแรกๆเลยนะคะ เดียเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย อยู่ดีๆเดียหันมาทำการวิ่งแบบนี้เดียก็อาจจะวิ่งได้ในระยะเวลาแค่สั้นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเดียวิ่งอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น เดียก็จะสามารถวิ่งได้นานมากขึ้น อันนี้ก็หมายความว่าค่า วี โอ ทู Max ของเดียก็จะสูงมากขึ้น ซึ่ง Xiaomi Smart Band เจ็ดเนี่ยนะคะ เขาสามารถคำนวณค่าตรงนี้ให้เราได้ค่ะ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเฮ้ยร่างกายของเราอ่ะมันฟิตมากขึ้นจากเดิมขนาดไหนนั่นเองอะนะคะ เขายังมีฟังก์ชันในการวิเคราะห์การออกกำลังกายให้เราด้วยค่ะ เนี่ยอย่างของเดียพอคลิกเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็บอกว่าเฮ้ยยังไม่พอนะ ความเข้มข้นในการออกกำลังกายของเดียต้องมากขึ้นนะคะ นี่แค่วันเดียวก็รู้สึกว่ายังไม่พออีกเหรอ
So here we are. You can do this anywhere, anytime. And if you're ready, let's go. Two, one. Now just hold it here. Squat lower. Try to get your thighs.
ได้สถานะดีแล้วนะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการลดน้ำหนักแล้วนะคะสำหรับเมนูตอนเช้านะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนๆก็คือจะเป็นขนมปังกับไข่นะคะ เปลี่ยนเมนูไข่เป็นไข่ลวกกันบ้างนะคะ เพื่อให้เราไม่รู้สึกเบื่อนะ แต่เอาจริงๆนะเดียมีเคล็ดลับค่ะทุกคน เวลาที่เรากินอาหารอะไรซ้ำๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราจำเป็นต้องกินจริงๆอ่ะให้เราพยายาม create ชื่อเมนูของมันค่ะ อย่างอันเนี้ยมันคือขนมปังไข่ลวกใช่ปะแต่ให้เรา create เป็นแบบ honey toast ไข่ลวกลาวาอะความน่ากินมันมากขึ้นไหมคะทุกคน เออแล้วก็กินคู่กับอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลเหมือนเดิมนะจ๊ะ โดยวันนี้เดียจะเลือกผักเป็นต้นอ่อนทานตะวันนะคะ กินคู่กับฟักทองต้มนะคะ แล้วก็อกไก่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดเหมือนเดิมเลยจ้า ค่ะนี่ก็ไปทำการเดินเร็วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสภาพหน้ามันมาก ซึ่งมื้อสุดท้ายของเราก็คือยังเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือแอปเปิลเขียวนะคะ แต่เดียจะบอกว่าแอปเปิลนะเป็นผลไม้ที่ดีมากเลยนะ เดียรู้สึกว่าสามวันนี้ที่เดียกินเป็นมื้อเย็นอะคือมันอยู่ท้องมากๆเลยค่ะทุกคนถามว่าหลังจากนี้จะกินไหมเดียขอพักไปยาวๆหน่อยละกันเพราะตอนนี้คือเบื่อมากขนาดกินแค่สามวันยังรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วอยากกินส้มตำหมูกระทะบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบูอ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเดียจะขอมาอัปเดตตัวแบตเตอรี่ของนาฬิกาสมาร์ทวอทด้วยนะคะเผื่อว่าใครกำลังดูคลิปนี้แล้วก็เล็งๆแล้วว่าแบบเอ้ยต้องได้แล้วนะก็จะได้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะแบตเตอรี่คงเหลือของเดียเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเดียใส่สมาร์ทวอทเครื่องนี้นะคะก่อนที่เดียลดน้ำหนักประมาณหนึ่งวันนะคะวันนี้ก็เข้าวันที่สี่แล้วนะคะเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือถือว่าเหลือเยอะมากนะเพราะว่าเดียทำการเปิดแจ้งเตือนทุกแอปพลิเคชันจริงๆทาง Xiaomi อ่ะเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่เราไม่ได้เปิดแจ้งเตือนจะเต็มขนาดนี้นะคะเป็น option พื้นฐานเนี่ยตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ยาวนานถึงสิบสี่วันเลยนะคะก็คือไม่ต้องมาเสียเวลาในการชาร์จแบตบ่อยเลยค่ะโดยตัวหัวชาร์จของเขาอ่ะมันจะเป็นหัวชาร์จแบบแรงดูดใช่ไหมคะที่บริเวณด้านหลังของตัวนาฬิกาแค่แบบอ่ะจิ้มปุ๊บมันก็ทำการดูดขึ้นมาเลยแล้วเดียรู้สึกว่าระบบการดูดของเขาก็คือแน่นหนาด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเดียขออนุญาตกินแอปเปิลก่อนละกัน อืมอืม เปรี้ยวทุกคนคะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนว่าในสามวันนี้นะคะที่เราลดน้ำหนักกันเนี่ยเราจะลดลงไปได้กี่กิโลค่ะตึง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  เฮ้ย สี่สิบสองจุดแปดห้าเฮ้ย หุ่นจากการลดน้ำหนักสามวันนะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการวัดรอบเอวกันนะคะวันนั้นเราวัดกันตรงแถวสะดือเนาะชึบชึบชึบยี่สิบสี่นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดใต้พุงกันบ้างยี่สิบเจ็ดจ้าตรงเนี้ยของเดียจะเป็นคนที่เล็กอยู่แล้วนะคะทุกคนนะตอนนี้นะคะยี่สิบสอง ทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่าเราสามารถลดลงไปได้ถึง สองจุดห้าห้า กิโลกรัมภายในสามวันค่ะ นี่ถ้าลดต่อไปอีกนิดนึงเดี๋ยวว่าก็มีสามโลแหละเออไปกินบุฟเฟ่กันเลยไหม <laughs> แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบเออสรีระต่างๆของเรามันเล็กลงมากจริงๆนะคะคือถ้าตัดภาพไปในวันแรกอ่ะคือพุงป่องไม่ไหวแต่เดียต้องบอกก่อนว่าวันนั้นที่เดียถ่ายมันเป็นช่วงที่เดียเพิ่งกินเสร็จด้วยแหละพุงมันก็เลยอาจจะป่องเวอร์นิดนึงนะคะคือไม่ได้ท้องนะคะทุกคนแค่ไม่ได้ขี้เท่านั้นเองนะแต่ว่าวันนี้นะคะบอกเลยว่าแบบเออภูมิใจลดลงไปได้ สองจุดห้าห้า กิโลกรัมภายในสามวัน เอาเป็นว่านะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะทุกคนงดดราม่านะคะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นการลดน้ำหนักแบบชั่วคราวเท่านั้นนะถามว่าการลดน้ำหนักอันนี้นะคะเป็นวิธีที่ถูกต้องไหมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องและไม่ใช่วิธีที่ถาวรด้วยนะคะดังนั้นถ้าใครอยากได้การลดน้ำหนักแบบถาวรเนี่ยเดียวว่าความสม่ำเสมอเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วไม่ได้หมายความว่าจะต้องกินแบบที่เดียกินสามวันนี้ไปตลอดนะคะแต่หมายถึงการที่เราต้องลดปริมาณอาหารลงไปนะคะลดอาหารที่มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเราไม่ว่าจะเป็นของมันของทอดของหวานขนมไอติมเค้กอะไรพวกนี้นะคะของอร่อยอร่อยทั้งหลายแหล่นะคะอาจจะต้องทำการลดลงไปนะคะแล้วหมั่นการออกกำลังกายนะคะเดียวว่าน้ำหนักมันต้องลงแน่นอนนะคะแล้วทำแบบนี้สม่ำเสมอที่สำคัญเลยสุขภาพเราก็จะแข็งแรงด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าใครนะคะกำลังมองหานาฬิกาสมาร์ทวอทช์สักเรือนหนึ่งนะคะในการมาเช็คและก็ติดตามสุขภาพของตัวเองก็อย่าลืมนาฬิกา Xiaomi Smart Band เจ็ดนะคะบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทวอทช์ที่ฟังก์ชันครบมากๆที่สำคัญก็คือราคาจับต้องได้มากๆนะคะเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเดี๋ยวจะบอกว่า Xiaomi เนี่ยเขามีโปรโมชั่นเนี่ยบ่อยมากๆนะคะอย่างพวกเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีโปรลดราคาด้วยนะคะทุกคนหากใครกำลังมองหาของขวัญวันคริสต์มาสอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวว่านาฬิกา Xiaomi Smart Band เจ็ดเนี่ยก็เป็นไอเทมที่น่าสนใจมากๆนะคะก็เดี๋ยวเดียจะแปะพิกัดนาฬิกาเอาไว้ให้นะคะโอเคค่ะงั้นก่อนจากกันไปนะคะเดียคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะก็ Happy New Year เพื่อนๆทุกคนนะคะหวังว่าปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เดียด้วยนะคะงั้นคลิปนี้เดียไปแล้วค่ะบุยบุยค่ะ